สวัสดีครับ วันนี้เราก็ได้มาเจอกับเกมตัวของถังซานนะครับ วันนี้เราก็ได้มาอยู่กันที่ตัวของเซิร์ฟเวอร์จีนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ เราจะมาทำการนะครับ เปิดตัวของกระดูกระดับสีแดงนั่นเองนะครับ พอดีว่าผมเนี่ยได้มา หนึ่ง กล่องนั่นเองนะนะครับ ก็ก่อนที่ตัวของกิจกรรมเนี่ยจะหมดไปนะครับ ผมก็แลกมาได้พอดีนะครับ ก็ตัดสินใจนะครับสุ่มตัวของอาอาวุธประจำตัวเพิ่มนะครับอ่าสุ่มทั้งหมดเนี่ยประมาณ เจ็ดร้อย ครั้งนะครับ ถึงจะได้มานั่นเองนะนะครับ ก็นี่เลยนะครับอ่ะซึ่งผมเนี่ยมีอยู่แค่กล่องเดียวนะครับผมซึ่งในณตอนนี้นะครับผมก็เก็บได้มาเพิ่มนะครับประมาณ หนึ่งร้อย ตั๋วละนะครับในณตอนนี้นะนะครับก็คิดว่าถ้าตัวละครใหม่มาเนี่ยก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรนั่นเองนะนะครับผมเออคิดว่าน่าจะเก็บทัน เพราะว่าตัวของเกมเนี่ยเขาก็มีกิจกรรมนะครับที่เริ่มแจกตั๋วสุ่มอ่าอาวุธประจำตัวนะครับที่ค่อนข้างเยอะนะครับก็เลยตัดสินใจสุ่มไปนะครับแล้วก็ได้มา หนึ่ง ชิ้นพอดีนั่นเองนะครับอ่ะก็จะเป็นตัวของเซตกระดูกแดงนะครับซึ่งผมก็ได้ทำการนะครับไปดูมานะครับว่าเป็นเซตไหนนะครับที่คนเนี่ยเขานิยมมากที่สุดนะครับก็สรุปละนะครับก็เขาจะเลือกเป็นเซตตัวนี้กันก่อนนะครับก็จะเป็นเซตโจมตีนั่นเองนะนะครับแล้วก็จำเป็นที่ต้องเลือกตัวของส่วนหัวมานะครับผมอ่ะซึ่งที่ผมไปดูมาเนี่ยนะครับคือเหมือนว่ากระดูกระดับสีแดงเนี่ยเหมือนจะตีบวกได้นะนะครับผมเออคือมันมีเลเวลบอกอยู่นะครับว่าอ่าเลเวลนี้เนี่ยอุปกรณ์ชิ้นนี้นะครับคือเลเวลเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะครับซึ่งผมก็ไม่มั่นใจนะครับว่าไอตัวของการตีบวกเนี่ยคือตัวเกมเนี่ยจะใช้ตัวของไอเทมอะไรนะครับก็เดี๋ยวผมจะทำการเลือกมานะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมกันนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูตัวของ option ก่อนนะครับว่า option เนี่ยของเซตนี้เนี่ยมันคืออะไรนะครับก็เดี๋ยวผมจะเลือกส่วนหัวมาแล้วกันเนาะนะครับซึ่งตัวของ option เนี่ยนะครับจะเป็นตัวของเพิ่มความเสียหายนะครับทั้งหมดนะครับให้กับพันธมิตรนะ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่าแล้วก็เพิ่มตัวของความเสียหายของ skill ของตัวละครของเราเนี่ยที่เราสวมใส่ไปเนี่ยเพิ่มไปให้อีกประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เพิ่มความเสียหาย critical ไปอีกนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็เราจะได้ตัวของ buff มานะครับจะเป็น buff หอกพิษนั่นเองนะครับซึ่งตัวของ buff หอกพิษเนี่ยจะเพิ่มอัตราโจมตีติดคีแน่นอนนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตัวของ buff เนี่ยจะหายไปก็ต่อเมื่อสิ้นสุด turn นั่นเองนะครับประมาณนั้นนะอ่าเรียกได้ว่าดีเลยนะครับตัวนี้นะครับอ่ะก็เดี๋ยวผมจะเลือกมาก่อนนะครับอ่าเลือกส่วนหัวมาเนาะโอเคนะครับผมก็ได้มาละนะครับหนึ่งชิ้นนะครับถ้าเพื่อนๆสังเกตเมื่อกี้นะนะครับมันจะมีเลเวลบอกอยู่ใช่ไหมเออเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับนี่เห็นป่ะนะครับมันจะมีตัวเลขอยู่นะครับเนี่ยตรงเนี้ยนะครับเลเวลหนึ่งนะซึ่งอ่าผมไม่แน่ใจนะครับว่าอ่าเราจำเป็นที่ต้องใช้ตัวของไอเทมอะไรนะครับในการอัปเกรดนั่นเองนะครับแต่ว่าการอัปเกรดดาวเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องใช้ตัวของอุปกรณ์นะครับระดับเดียวกันเหมือนกันนะครับในการอัพดาวนั่นเองนะครับซึ่งเวลาที่เราทำการอัพดาวเนี่ยตัวของเอฟเฟกต์เนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นด้วยนะครับจาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กลายเป็น ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยนะประมาณนั้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวของความสามารถนะครับของกระดูกแดงนะครับผม อ่าเรียกได้ว่าตึงจัดเลยนะนะครับสูงสุดเนี่ยคือ ห้า ดาวนะครับซึ่งตัวของ ห้า ดาวนี้คือเราได้เปอร์เซ็นต์ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยนะครับก็เรียกได้ว่าตึงจัดนะครับผมโอเคก็อ่าเดี๋ยวผมจะลองไปดูนะครับว่าเราจะอัปเกรดยังไงนะครับโอเคครับก็สำหรับตัวของกระดูกแดงนะครับผมก็ได้ทำการลองใส่ดูละนะครับก็จะมีอ่าระบบประมาณ สี่ ระบบนะนะครับอ่าถ้าเป็นอันอื่นเนี่ยประมาณสองนะครับอ่าถ้าเป็นกระดูกหายากก็สองเหมือนกันนะครับแต่ว่าถ้าเป็นกระดูกแดงเนี่ยมีถึงสี่เลยนะนะครับมีอะไรมาใหม่บ้างนะครับก็นี่เลยนะครับจะเป็นการเพิ่มตัวของ stack หรือเปล่านะตรงนี้นะครับนี่นะครับมีสูงสุดเนี่ยคือยันกรอบทองเลยนะนะครับอ่ะก็จะบวกตัวของโจมตีป้องกันเลือดอะไรเงี้ยนะครับคือถ้าเราทำการอัปเกรดได้เนี่ยก็จะเพิ่มมาอย่างละ ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับโอ้โหเอาเรื่องนะนะครับแล้วก็อ่าเราจะได้ตัวของ option ตรงนี้ด้วยใช่ไหมนะครับอ่ามันแยกกันนะนะครับก็ถ้าเราทำการอัปเกรดเนี่ยนะครับเราจะได้อ่าโจมตีพื้นฐานมาใช่ไหมนะครับโจมตีป้องกันเลือดอย่างละ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เอฟเฟกต์ข้างล่างตรงนี้นะครับซึ่งตัวของเอฟเฟกต์เนี่ยนะครับคืออะไรนะครับก็อ่าเมื่อเราเริ่มการโจมตีเป็นครั้งแรกใช่ไหมนะครับอ๋อไม่ใช่นะครับเมื่อเราเข้าสู่สถานะกายแท้เป็นครั้งแรกเนี่ยนะครับคือการโจมตีสมบูรณ์เนี่ยจะเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตัวของเอฟเฟกต์เนี่ยนะครับคืออาจจะเป็นการตีแบบว่าติดคิแน่นอนหรือเปล่า เอ้ยมันก็ไม่น่าใช่หรือเปล่านะ เออ หรือว่าเป็นการโจมตีโดนแน่นอนอะไรอย่างงี้ คือผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยวต้องรอดูกันไปนะครับ อ่ะสำหรับตัวของไอเทมเนี่ยนะครับ อ่า รู้สึกว่าเราจำเป็นที่จะต้องเลือกตัวของกระดูกสีทองเหรอ แต่ว่าตัวของกระดูกสีทองเนี่ยผมมีเยอะมากเลยนะนะครับ แต่ว่าไม่ขึ้นโชว์นั่นเองนะนะครับ เออ ซึ่งผมก็ไม่มั่นใจนะครับว่าจำเป็นที่จะต้องใช้ตัวของกระดูกอะไรนะครับ หรือว่าเป็นกระดูกหายากหรือเปล่านะ เออ เดี๋ยวผมจะลองถอดตัวของกระดูกหายากมาดูนะครับว่าใช่หรือเปล่านะครับผม โอเคครับ ก็นี่เลยนะครับ อ่ะ ต้องเป็นตัวของกระดูกหายากนะครับในการอัปเกรดตัวของเปอร์เซ็นต์ตรงนี้นะครับ โอ้โห กินของสูงเลยนะนะครับ คือสำหรับตัวของไอเทมสีทองปกติเนี่ยคือไม่กินนะนะครับ ต้องเป็นกระดูกหายากเท่านั้นนะถึงจะกินนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับในการอัปเกรดนะ แล้วก็อันล่างนะครับ อันล่างเนี่ยก็จะเป็นการอัพเลเวล ซึ่งการอัพเลเวลเนี่ยนะครับ มันก็จะมีตัวของ stack ด้วยนะครับนี่อ่า ตรงนี้เลยนะครับ ก็ถ้าเราทำการอัปเกรดถึงเลเวลสิบปุ๊บเนี่ย เราก็จะได้ stack พื้นฐานตามนี้เลยนะครับ ความเสียหายเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ การลดความเสียหาย ห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ย เราก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ สูงสุดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็สามารถอัปเกรดเลเวลเนี่ยได้ถึงหนึ่งร้อยเลยนะครับแล้วก็ตัวของไอเทมในการอัปเกรดเนี่ยก็จะเป็นพวกไอเทมสีฟ้าใช่ไหมนะครับสีม่วงหรือเปล่านี่ผมไม่มั่นใจนะเดี๋ยวผมลองดูแป๊บหนึ่งซึ่งมันก็มีเยอะนะครับอ่านี่เลยนะครับสีม่วงก็ได้เหมือนกันนะครับแสดงว่าสีทองก็น่าจะเอามาอัปเกรดตรงนี้แหละนะครับในมุมมองของผมนะนะครับก็รู้แล้วนะครับว่าสีทองเอามาทำอะไรนะครับก็เอามาอัปเกรดตัวของไอเทมนะครับกระดูกสีแดงนั่นเองนะครับถ้ามันเหลือนะนะครับผมแล้วก็สามารถเลือกได้นะนะครับในการเลือกอัพใช่ไหมนะครับว่าเราอยากจะให้ตัวของกระดูกแดงเนี่ยกินระดับไหนนะครับสีฟ้าสีม่วงสีทองอะไรเงี้ยนะครับเราก็เลือกได้นะครับผมประมาณนั้นนะอันนี้ก็จะเป็นตัวของกระดูกแดงซึ่งถ้าถามผมนะครับก็ถ้าเรามีครบเซตเนี่ยก็น่าจะตึงจัดเลยนะนะครับเพราะว่าตัวของ stack ที่เราจะได้เพิ่มเติมมาเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะครับอ่ะรวมไปถึงตัวของการอัพเลเวลใช่ไหมนะครับแล้วก็ตัวของอันนี้อีกนะครับที่เราจะได้นะครับซึ่งมันบวกตัวของเปอร์เซ็นต์เนี่ยเยอะมากเลยนะนะครับเราอัพได้สูงสุดเนี่ยคือถึงห้าขั้นเลยนะครับแล้วเราก็จะได้ตัวของเอฟเฟกต์ตรงนี้มาเพิ่มเติมอีกนะครับโอ้โห ผมก็ว่าแล้วนะครับว่าทำไมอ่าทีมที่พลังน้อยกว่าเนี่ยสามารถชนะพลังเยอะกว่าได้นะครับถ้าเรามีไอเทมแบบพวกระดับสูงแบบเนี้ยซึ่งเราเนี่ยก็น่าจะมั่นใจนะครับว่าเออมีโอกาสชนะเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะครับต่อให้เราเนี่ยพลังน้อยกว่านะครับก็มีโอกาสที่จะชนะพลังที่เยอะกว่าได้นะครับผมประมาณนั้นนะโอเคครับก็ทุกคนน่าจะได้เห็นความโหดของกระดูกแดงไปแล้วนะครับว่าตัวของกระดูกแดงเนี่ยคือโหดหรือเปล่านะครับเอฟเฟกที่เราจะได้เนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะรวมไปถึงตัวของความสามารถของกระดูกเนี่ยก็มีเยอะเช่นเดียวกันนะครับก็ถามว่าควรเก็บไหมนะครับก็ถ้าให้ผมแนะนำเนี่ยควรเก็บนะนะครับถ้าเป็นสายฟรีนะครับควรที่จะดองตัวของตัวสุ่มอาวุธประจำตัวเอาไว้นะครับก็สุ่มครบประมาณเจ็ดร้อยครั้งเนี่ยเราถึงจะได้มาหนึ่งชิ้นนั่นเองนะต่อหนึ่งกิจกรรมทุกคนก็สามารถเก็บรอกันได้เลยนะครับก็เดี๋ยวผมค่อยมาทำการอัปเกรดทีหลังแล้วกันนะครับประมาณนั้นนะเพราะว่าตัวของกระดูกเนี่ยยังไม่ครบเซตนะครับแต่ว่าถามว่าคือถ้ายังไม่ครบเซตเนี่ยเราใส่ได้เลยไหมนะครับใส่ได้นะนะครับเพราะว่าตัวของ option เนี่ยคือโหดมากนะครับคือถ้าเราไม่ใส่เนี่ยเราจะไม่ได้แค่ตัวของ option ข้างล่างเท่านั้นเองนะนะครับไอตัวของเปอร์เซ็นต์อ่าตรงนี้เนี่ยนะครับที่ผมพามาดูก่อนนะครับนี่อ่าโจมตีอ่าแล้วก็ป้องกันเลือดอะไรเงี้ยนะครับอย่างละ สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับเราจะไม่ได้แค่ตรงนี้นะครับแต่ว่าตัวของ option ตรงนี้เนี่ยเรายังใช้ได้เหมือนเดิมนะครับก็ถ้าใครที่มีเนี่ยก็ใช้ได้เลยนะครับประมาณนั้นนะก็สำหรับตัวของคลิปนี้นะครับก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้แล้วนะครับน่าจะไม่มีอะไรแล้วนั่นเองนะก็พามาดูความโหดนะครับของกระดูกแดงนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับควรเก็บหรือเปล่านะครับก็อย่างที่ผมบอกเลยนะครับว่าควรเก็บนะนะครับสายฟรีควรเก็บให้ได้นะครับประมาณนี้นะก็ถ้าใครที่ชื่นชอบนะครับก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในทำคลิปต่อไปนะครับก็เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ภายในคลิปหน้าครับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนกันไปก่อนสวัสดีครับ